สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาดามเฟิร์สอุทิตาสุวรรณธาดาค่ะ วันนี้มาดามเฟิร์สและรายการ ทีช ทอล์ค ทัวร์ สเตชัน นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งเป็นหลักการนะคะที่ทำให้เรายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้กันที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรธรรมชาติ และศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กศน.ตำบลไม้เขิด จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีพี่วันเพ็ญสนลอยค่ะ มีความคิดที่คิดค้นในการเรียนรู้การเกษตรธรรมชาติ เหมือนกับพี่วันเพ็ญค่ะ สโลแกนของพี่วันเพ็ญก็คือ เพ็ญคิดแค่อยากจะให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กับการทำเกษตรกับพี่วันเพ็ญเลยค่ะ ไปเลย
นางวันเพ็ญ สนลอย บุคคลดีเด่นของมูลนิธิสมาน คุณหญิงเบญจา แสงมะลิ สาขาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวิทยากรเรื่องการเกษตรให้กศน.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเป็นที่ปรึกษาเรื่องการเกษตร ให้เกษตรกรได้ทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องดิน เรื่องปุ๋ย การลดต้นทุน เพื่อให้เกษตรกรอยู่ได้แบบเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยลำแข้งของตัวเอง ซึ่งจะมีความยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวันเพ็ญสนลอย เป็นวิทยากรให้กับกศน.มาตั้งแต่ปี สี่สอง นะคะ แล้วก็ทำเรื่องของการเกษตรเป็นที่ปรึกษาให้กับเกษตรกร และก็สอนเกษตรกรตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ดินจนถึงเก็บเกี่ยว ทำยังไงเกษตรกรถึงจะลดต้นทุนได้ ทำยังไงเกษตรกรจะอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงและยั่งยืน ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้นะคะ ก็ทำแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ปี สี่สิบ นะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีเกษตรกรเนี่ยเข้าอบรมเยอะมากในตรงนี้นะคะ ก็จะมา มาหยุดกันช่วงน้อยหน่อยก็เมื่อสองปีที่แล้ว เพราะว่าหนึ่งเศรษฐกิจไม่ดี สอง แล้วก็หน่วยงานต่างๆไปสร้างศูนย์กันเยอะนะคะ ก็สมัยก่อนเนี่ยยัง ยังไม่มีศูนย์เยอะนะคะ จะเป็นที่นี่เป็นที่แห่งแรกนะคะ ที่ทำเป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง คนค่อนข้างจะเดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นเหมือนกัน ก็คือ สามสิบ วันไม่มีวันหยุดนะคะ มาปรึกษาเรื่อยๆ ปรึกษาในเรื่องของเรื่องของเกษตร อ่า ช่วงนี้นะ ผลผลิตจะออกจะออกฤดูแล้วในตรงนี้ก็คือเขาก็จะโทรมาถามแล้วก็มาเอง คือปรึกษาว่าจะต้องใส่ปุ๋ยอะไรทำยังไง จะทำแบบไหนถึงจะเปิดตาดอกได้ออกดอกก่อน ลงทุนน้อยได้ผลผลิตมากนะคะ เองส่วนมากจะมาตัวของตัวเองเยอะนะคะ คนไหนที่อยากจะลดต้นทุน คนไหนอยากได้ความรู้จากเรื่องการทำฮอร์โมนทำปุ๋ย เพราะที่นี่ไม่ได้ทำแค่ปุ๋ยน้ำอย่างเดียว ทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ สูตร ปัญหาของเกษตรกรคือปลูกทุเรียนแล้วมันไม่รอด ทำยังไงปลูกทุเรียนแล้วจะได้ผลผลิตได้ไว อ่า แล้วก็ทำยังไงผลผลิตถึงจะติดในตรงนั้น ตอนนี้เขาก็จะถามในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เนี่ยนะเขาสอนเปิดให้สอนอยู่ตลอดเวลาสอนฟรีอยู่ฟรี คุณสามารถนำความรู้ไปใช้แล้วก็ไปพัฒนาตัวเองได้ แล้วเราก็ไม่หยุดอยู่กับที่ ก็คือสร้างสูตรใหม่ๆ แล้วก็เก็บความรู้วิจัยในเรื่องของทุเรียน ทุเรียนเนี่ย ปัญหามันเกิดตรงที่ว่าอากาศเขาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ปีนี้อากาศร้อนจนเกินไปทุเรียนก็จะสลัดลูกนะคะ แล้วก็แตกใบอ่อนเยอะ เราก็จะสอนเกษตรกรว่า ทุเรียนแตกใบอ่อนแสดงว่าเพลี้ยไฟเยอะไปหรือเปล่า เราก็จะต้องดูอาการเลี้ยงเขาให้เป็น ดูอาการว่าเขาทำไมไม่แตกใบอ่อน เป็นสาเหตุมาจากไหน เราอย่าเพิ่งไปซื้อยา แต่ให้เรารู้สาเหตุให้ให้จริงก่อน แล้วค่อยดูแลรักษานะคะ เกษตรกรก็ชอบ เพราะว่ามันไม่มีคนที่จะปรึกษาแล้ว แล้วตอนนี้เราก็บอกว่าก่อนที่เราจะลงทุนอย่าไปนึกถึงการเงิน แต่ให้นึกถึงว่าเรามีที่กี่ไร่ เราก็แบ่งส่วนนั้นนะออกมาทำทั้งส่วนหนึ่งก่อน แล้วก็มองดูซิว่าในเนื้อที่ของเรามีห้าไร่แล้ว อ่าพอมีห้าไร่แล้วเนี่ย เราปลูกรักทุเรียน ปลูกทุเรียน รักมะม่วง ปลูกมะม่วง แต่เราจะเอาอะไรแซม เอาน้องไปเลี้ยงพี่ ก็นั่นก็หมายความว่าให้เราปลูกผักเราก็ยกตัวอย่างบอกว่าที่บ้านเนี่ยเขาจะปลูกพริกไว้เต็มสวนไปหมดเลย แล้วก็เกษตรกรมีแม่ค้าพ่อค้าเขาจะมาเก็บ ทุกวัน แล้วก็วันสองวันเขาก็จะจ่ายเงินให้ทีละห้าร้อยหกร้อยแต่เราก็สอนเขาว่าไอ้เงินที่เราเก็บผักขายได้เนี่ยอย่าเอาไปใช้ แต่ให้เอาไปเก็บหยอดกระปุกไว้เป็นเงินอนาคต เพราะเงินอนาคตเราเนี่ยเราหาไว้ไม่ได้ แต่พวกเราน่ะ คอยแต่เอาเงินอนาคตมาใช้ แต่ไม่มีใครฝากไปไว้เพื่ออนาคตอ่าเราก็จะสอนเขาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อหวังจะให้เขาลืมตาอ้าปากได้ เหมือนเรา เราก็บอกสมัยก่อนเราก็ถึงทางตันมาก่อน เพราะว่า นับหนึ่งได้แค่สิบต่อสิบเอ็ดไม่ได้ เพราะพอเจอปัญหาเสร็จแล้วเราก็ต้องไปนั่งนับหนึ่งใหม่อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา แต่ตอนเนี้ยเรามีคนที่ที่เก่ง แล้วก็มีคนที่ผู้รู้แล้วเราสามารถไปเรียนรู้กับเขา เขาได้แล้วเราก็จะต่อยอดได้เลย เพราะตัวของฉันเองเนี่ยคือเริ่มมาตั้งแต่เริ่มแรกมาเนี่ยโอ้โหบางทีต้นไม้เนี่ยหมดไปเป็นสิบสิบต้น เพราะว่าให้มันเป็นครูของเราไงทดลองได้นี่ไม่ไม่ไม่ใช่ง่าย แต่ตอนนี้มันได้สูตรสำเร็จมาอีก สามสี่ สูตรก็คือปล่อยไปพร้อมน้ำเลย พอปล่อยไปพร้อมน้ำเสร็จแล้วเนี่ยต้นไม้เขียวขจีน้ำปุ๋ยปุ๋ยเราก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหมเพราะเราให้ไปกับน้ำเพียงแค่ให้เราทำฮอร์โมนให้เป็นก็นั่นหมายความฮอร์โมนเร่งรากกระชากใบให้เป็นอ่ะเชื้อราให้เป็น แล้วก็จะมีตัวปุ๋ยหมักเชื้อไตรโคโดมา แล้วก็ แล้วก็จะใช้ขี้เถ้าเป็นน้ำด่างแค่สี่ตัวตั้งไว้อยู่ข้างมอเตอร์น้ำเรา แล้วก็ปล่อยไปพร้อมน้ำเลย สอนไปพร้อมน้ำเราก็จะงาม เมื่อเช้าเข้ามาเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาปุ๋ยไว้ให้สักสามกระสอบนะ เป็นไงไปใช้แล้วเป็นไงงามมากเลย แต่หนูไม่ได้เอาไปใส่หรอก เห็นบอกว่าแรงไปหนูก็เลยไม่กล้าใช้ ก็เลยไปผสมน้ำแล้วก็ตักรสพริก โอ้ยพริกงามน่าดูเลย เราสอนเกษตรกรเนี่ยหาใช้ในรอบตัวไม่ต้องไปซื้อหาอะไรเลย แล้วก็ทำจุลินทรีย์ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวให้เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เป็น แล้วก็ปล่อยไปพร้อมน้ำเลย ไม่ต้องไปเสียค่าเงินซื้อปุ๋ย พอเราก็บอกกับเขาว่าที่เนี่ยเขาซื้อปุ๋ยขี้ไก่ทีนึงเนี่ยทีละสี่เที่ยวรถสิบล้อ ก็ยังไม่อยากพอเลย แต่ตอนนี้เราทำยังไงเราจะไม่ต้องเอาเงินเสียขนาดนั้น เพราะเที่ยวรถหนึ่งอ่ะหมื่นสอง หมื่นสองก็ปาไปเท่าไหร่แล้วลงทุนไปใช่ไหมอ่าปีหนึ่ง แต่ถ้าเรามาทำปุ๋ยหมักเชื้อไตรโคโดมาปุ๊บเนี่ย แล้วก็ละลายไปกับน้ำปล่อยไปพร้อมน้ำเลย เพราะเราก็สอนวิธีการก็ทำท่อ ทำท่อปล่อยไปพร้อมน้ำ ระหว่างน้ำน้ำสายดูดเรา ไปกับปุ๋ยพร้อมเลย ทั้งได้ทั้งสปริงเกอร์ แล้วก็ได้ทั้งสายดูดสายสายรดน้ำ แล้วแต่เนี้ยพอเราทำได้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็หันกลับมาดูสิว่าเราเราต้องการให้ต้นไม้เราออกเดือนไหน เราก็สามารถสั่งได้เพราะมันมีฮอร์โมนอั้นใบกระชากดอกด้วย เราทำทางชีวภาพ แล้วเราจะต้องเรียนถึงธาตุอาหารให้เป็นว่าไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม ทั้งสิบหกธาตุเนี่ย เราจะเอามาทดแทนเคมีได้อย่างไร เราจะหาจากตรงไหน เราก็ดูว่าพืชผักของเราเนี่ยมันชอบน้ำ มันชอบไนโตรเจน เราก็ต้องดูว่าในพืชผักตัวไหนที่มันมีไนโตรเจนสูง เราก็เอาตัวนั้นมาหมัก เราก็บอกกับเขาว่าให้หาปลาป่นเอามาแช่เลย แต่การแช่ตอนเนี้ย ถ้าเราแช่หมักไว้เนี่ยมันต้องใช้กากน้ำตาล เราก็จะสอนเกษตรกรให้ละเลิกการใช้น้ำตาล เพราะการใช้น้ำตาลมากเกินไปแล้วเนี่ยต้นไม้เรามันโอเวอร์เกินไปแล้วมันจะทำให้เกิดเชื้อรา เพราะมันมีความหวาน แต่นี้พอมันมีความหวานแล้วเกษตรกรเราแก้ไม่เป็น พอไม่เป็นแล้วก็ต้องเลิกไปหันเคมีเหมือนเดิม เราก็พยายามซิกแซกดัดแปลงว่าเราทำยังไงจะช่วยเหลือเกษตรกรโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำตาล ก็มาได้อยู่ตรงที่ว่าต้องใช้น้ำขี้เถ้า น้ำขี้เถ้าก็คือน้ำด่างหารอบตัวเราได้ อ่า แล้วก็ใช้ปูนกินหมากแทน อ่า แล้วก็ใช้ขมิ้นแทนเพื่อเป็นเชื้อราต่างๆได้ รักษาโรคต่างๆได้ แล้วเรื่องเร่งงามเราก็เน้นไปเรื่องของเนี่ยแหละ ถ้าเราไม่มีปลาป่น เราก็จะเอาตัวไหนล่ะ เราก็บอกว่าบ้านเราเนี่ยมันมีหอย หอย หอยเชอรี่เยอะ อ่า เราก็เก็บหอยหรือให้เด็กจ้างเด็กเก็บก็ได้ แล้วเอามาบดป่น ตีป่น ถ้าเราไม่มีเครื่องตีป่นก็ไม่ยาก เรามีรถกระบะ เราก็เอากระใส่กระสอบเสร็จแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังเหยียบย่ำใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วก็ไปตากแดด อ่า ให้มันแห้งแล้วก็ค่อยเอามาใส่ แช่ไว้แทน เราก็ไม่ต้องไปซื้อเครื่องราคาแพงๆ ก็มันก็มีวิธีอีกตั้งมากมายที่เราจะช่วย เขาได้ แต่มันอยู่ตรงที่ว่าบางทีเกษตรกรเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ แต่เราบังเอิญเราเดินมาตรงเนี้ยมา ยี่สิบสอง ปีแล้วไง เรารู้ รู้ช่องทางหมดแล้วไง ว่าเราจะต้องทำแบบไหน ทำยังไงจะลดต้นทุนได้ ทำยังไงจะให้ต้นไม้ออก เหมือนกันนะช่วงเนี้ย อ่า ลำไยของคนอื่นเขาเก็บไปหมดแล้ว แต่ที่นี่เพิ่งจะกระชากดอกออกมา <laughs> เพิ่งกระชากดอกออกมา อยากมีเนื้อที่เพิ่มอีกสักห้าร้อยไร่ เพื่อจะแบ่งเป็นโซนได้ อ่า วันนี้ วันนี้พันนี้ออกนะ ก็ออกไร่ไปเรื่อยๆ เดือนนี้ออกออกไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องทำมาก เอาอย่างโซนละห้าอย่าง ห้าอย่าง ห้า ห้าไร่ ห้าไร่ ใช่ไหม แล้วก็เปิด เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตร โอ้ยสบาย อันนี้มันก็ติดอีกอ่ะแหละ เพราะคนเรานั่นแหละมันน้อย อืม แต่ถ้าเราไปใช้ค่าแรงเยอะ ใช้คนงาน ค่าแรงก็แพง ก็ไม่ไหวอีกเหมือนกัน ถ้าเราอยู่แบบพอเพียงอ่ะ ชีวิตของเราเนี่ยดี ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร คือก็อยู่แค่แค่ครอบครัวทำแค่ทำไหว แล้วเราจะรวย แต่ถ้าเรามีลูกน้องเมื่อไหร่เราจน ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยเราจะทำจุลินทรีย์ จุลินทรีย์อย่างเดียว แล้วก็มาปุ๋ยน้ำชีวภาพก็คือหมักกุ้งหอยปูปลาพืชผักผลไม้ใช่ไหม แล้วก็มียาฆ่าแมลง ยาฆ่าแมลงก็คือสมุนไพรไล่แมลงเนี่ยมัน มันไม่ ไม่ ไม่สามารถที่จะน็อกได้ แต่เราทำยังไงจะให้เทียบเท่ากับเคมีให้ได้ ก็เริ่มคิดค้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่องของปุ๋ยน้ำใช้ไปนานๆเข้ามันมีน้ำตาลเยอะ ทำยังไงมันถึงจะสามารถที่จะเหมือนเคมีได้ มีฮอร์โมนเร่งโตใบโตยอด ฮอร์โมนสะสมอาหาร ฮอร์โมนเปิดตาดอก ระเบิดตาดอก ขั้วเหนียวติดดก แล้วก็เร่งผลใหญ่เร่งหวานได้ เราก็พยายามคิดค้นไป แต่การคิดค้นของเรา ถ้าเราไม่ได้เรียนเรื่องของสารอาหารพืช เราก็ไม่สามารถที่จะ ที่จะทำได้ต่อยอดได้ แต่ที่นี่เรากลับ เรากลับเรียนเรื่องของ อ่า เรื่องของสารอาหารพืช ว่าเขามีหน้าที่ทำอะไร แล้วเราก็จะดึงสารอาหารตัวนั้นแหละมาใส่แต่ละช่วงละช่วงของการเจริญเติบโตของพืชได้ แล้วก็สามารถสั่งต้นไม้ได้ให้ออกดอกออกผลได้
คุณผู้ชมคะ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ ทีช ทอล์ค ทัวร์ สเตชัน ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเสิร์ฟความรู้ควบคู่ความสนุกสนาน ทุกมุมการศึกษาค่ะ ผ่านช่องทางนะคะ YouTube Dailynews Live ค่ะ ขีด จี เอช ค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป โดยทีมข่าวการศึกษาหนังสือพิมพ์ Dailynews นะคะ สำหรับ อี พี นี้มาดามเฟิร์สลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Come back to me and hold me in your arm, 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 arm. Sending Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.